เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม First_Forever กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมา บอก สายของเบเบดนะครับ ก็ เนื่องในโอกาส ผู้ติดตามครบ 50 sub นะครับ ก็ ขอขอบคุณ ผู้ติดตามทั้ง 50 คนกันด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามช่องที่ไม่ได้ดีอะไรมากอย่างช่องผม ก็ ขอให้ ทุกคน จง ก็ติดตามผมต่อไปนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ จะได้ถึง 100 sub 1,000 sub ไปเลยนะครับ เย่ โอเค มาเข้าเนื้อหากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขยับกล้องกัน ก็ Beyblade Burst จะแบ่งสายเป็นทั้งหมด แบบว่าหลักๆอยู่ 4 สายนะครับ สายที่ 1 คือ Attack นะครับ สายที่ 2 คือ Stamina สายที่ 3 คือ Defense นะครับ สายที่ 4 คือ Balance นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง Attack กันก่อนเลยนะครับ Attack จะเป็น ตัวที่ชนะทางสาย Stamina นะครับ ก็น่าจะรู้ๆกันนะครับ Attack จะมีจุดโจมตีหลักๆ ก็จะ3อันอย่างนี้ แต่บางตัวก็จะเป็น 2 อัน ก็จะเป็นจุดโจมตียื่นออกมานะครับ ไม่เหมือน ของ Stamina ที่มันจะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับ พื้นๆนะครับ ก็จุดเด่นของ Driver ของ Attack ก็จะเป็นแบบว่า แบนๆลงไปนะครับ เพื่อทำให้มันวิ่งเร็วนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Valkyrie นะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูในช่องนะครับ สายที่ 2 Stamina Stamina จะชนะทางสาย Defense นะครับ Stamina จะเป็นสายที่อยู่นานกว่านะครับ และเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะคุมง่ายนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะแพ้สาย Attack นะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ชื่อว่าแลกนาลุกนะครับ ก็ Stamina จะมีแบบว่า driver ที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่จะเป็นตุ่นแหลมๆแล้วก็จะมีอะไรหมุนๆอย่างนี้ เพื่อพยุงตัวตอนที่จะล้มนะครับ เพื่อทำให้มันอยู่นานกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่ง ต่อมา ก็จะมาพูดถึงสาย Defense นะครับ สาย Defense ก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะจุดเด่นก็คือจะมีลูกกลิ้งหรือ ไม่ก็จะมีขอบๆตรงนี้หมุนๆได้เอาไว้แบบว่า dribble อะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือ จุดเด่น ก็ Defense ก็จะเป็น สายที่แบบว่าป้องกันน่ะแหละเอาง่ายๆ ก็คือจะเป็นสายที่ชนะทาง Attack นะครับ เพราะว่า Attack มันจะวิ่งไปรอบๆใช่ป่ะ แต่ Defense น่ะจะเป็นสายที่ยึดตรงกลางเป็นหลักนะครับ ก็ถ้าเกิดใครแบบว่า ไม่อยากใช้สาย Attack อะไรเงี้ย ก็ใช้สาย Defense ได้นะครับ ก็ถือว่าเอามาแก้ทางกันได้นะครับ โอเค สายต่อมาก็คือสาย Balance นะครับ สาย Balance จะเป็นสายที่ไม่แพ้แล้วก็ไม่ชนะทางสายไหนเลยนะครับ ก็จุดเด่นของสาย Balance ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ เพื่อดูแบบว่าตามสถานการณ์นะครับ จะเป็น Attack หรือ Defense หรือว่า Stamina ก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลาฟาเอลนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปลองหมุนให้ดูนะครับว่าความแตกต่าง จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปเลย สนามกันแล้วนะครับ สายแรกที่จะให้วิ่ง ให้ดูก็คือสาย Attack นะครับ สาย Attack ลืมบอกไปว่าจะเป็นสายที่เน้นแบบว่า โจมตีให้หลุดสนามหรือว่าเน้น burst เลยนะครับ การวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะหลุดสนามง่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็น สายที่วิ่งเร็วมาก แต่ข้อเสียก็คือ จะตกสนามง่ายและ หยุดหมุนไวนะครับ นี่แป๊บเดียว ใกล้หยุดหมุนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สายที่2คือสาย Defense นะครับ สาย Defense ก็จะวิ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะอยู่นานนะครับ และไม่อาละวาดเหมือนสาย Attack นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงกลางนะ แต่ว่าของ Defense น่ะ จะไม่ค่อยยึดติดสนามเท่าไหร่ แล้วก็จะส่วนมาก ก็จะอยู่นานนะครับ โอเค ต่อมาก็คือสาย Defense นะครับ สาย Defense สำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้ช่วงแรกๆก็จะวิ่งนิดหน่อย แล้วก็จะมาอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นสาย balance นะครับ สาย balance ก็จะวิ่งได้ทั้งหมด3โหมด โหมดแรกก็จะเป็น ถ้าเป็น driver นี้ก็ โหมดแรกก็จะเป็นแบบว่า defense ก่อนแล้วกันนี่ ก็จะวิ่งเหมือน defense เลยนะครับ แล้วก็อยู่นานมากนะครับ โหมดต่อมาก็เป็น defense เมื่อกี้มัน stamina นี่หว่าลืม <laughs> โหมดนี้เป็น defense นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ป้องกันละมั้ง แต่สำหรับ driver นี้มันดูอาละวาดยังไงไม่รู้ มันอาจจะเป็นเพราะ driver นะ โหมดที่3ก็คือ Attack นะครับ Attack ก็จะเหมือน Valkyrie เลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งตารางธาตุ หรือตารางสายที่ เบเบดตัวไหนแพ้ทางสายไหนไว้ให้ นะครับ ตอนท้ายคลิปนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ